อ่านต่อย่อหน้านี้นะครับ ตัว standard นี้เองเนี่ยก็ให้วิธีการ ที่เป็นมาตรฐานเนาะ ในการประเมินนะครับ Zero Net Energy หรือว่า Zero Net Carbon นะครับ ประเมินว่าอาคารนั้นๆเนี่ยทำงาน โดยเป็น Zero Net Energy หรือ Zero Net Carbon ไหมนะครับ ก็ใช้ประเมินการใช้งานอาคารทั้งอาจจะเป็นอาคารเดียวนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มอาคารก็ได้นะครับ วิธีการใช้งาน standard นี้เนี่ยก็จะ สามารถ บรรลุได้หรือสำเร็จได้เนี่ย โดยการแสดงให้เห็นนะถึงการไหลของพลังงานนะครับ พลังงานไหลเข้าไหลออกอาคารเนี่ยไหลยังไงนะครับ แล้วก็ ไอตัวการปล่อยคาร์บอนที่เกี่ยวข้องนะครับ associated carbon emission เนี่ย ที่มันเข้ามาที่อาคารเราเนี่ย มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ ที่มันไหลออกไปจากอาคารไหมนะในระหว่างการ ทำงานหรือการใช้งานของอาคารเนาะ แล้วมันก็จะต้องอัปเดตนะครับทุกๆปีนะ เพื่อที่จะ แสดงนะครับ แล้วก็รายงาน นะว่า ค่าของพลังงานกับค่าของคาร์บอนเนี่ยมันยังคงเป็น net zero อยู่ไหมนะแล้วก็รักษา แล้วก็ต้องมีการคล้ายๆประเมินทุกปีทำ report ทุกปีเพื่อรักษา status ก็คือ รักษา สถานะของอาคารว่าให้มันได้ ยังคงได้ชื่อว่าเป็น net zero energy กับ net zero carbon นะครับ โอเค ก็แปลว่าต้องคือใน standard มีวิธีการให้ แล้วเราจะต้องทำอย่างเงี้ยทุกปีนะครับ อัปเดตทุกปีเพื่อที่จะคงสถานะไว้ว่าฉันยังคงเป็น zero net energy zero net carbon building อยู่นะครับ